เทพจักรพรรดิอัคคีผู้ที่เคยท่องจักรวาลและไปเยียบดวงอาทิตย์ ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีจักรวาลเทพเจ้าหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น จากเปลวอัคคีแห่งความว่างเปล่ามีนามว่าอัคคีเทพจักรพรรดิทรงพลังอำนาจที่หาใครเทียบเทียมได้ เขามีรูปลักษณ์สูงใหญ่ราวกับภูเขา ใบหน้าเปี่ยมด้วยความเฉลียวฉลาด และดวงตาที่ลุกไหม้ด้วยเปลวเพลิงแห่งดวงอาทิตย์กล่าวกันว่าเพียงการจ้องมองก็ สามารถเผาทำลายสิ่งใดให้มอดไม่ได้ภายในพริบตาเดียว อัคคีเทพจักรพรรดิเป็นผู้ที่ทะเยอทะยาน ไม่หยุดนิ่งอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานนัก ท่านได้ท่องเที่ยวผ่านจักรวาลและดวงดาวนับไม่ถ้วน เพื่อแสวงหาความลึกลับและปริศนาของสรรพสิ่ง จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อท่านมองเห็นดวงอาทิตย์อันร้อนแรงอยู่เบื้องหน้า หัวใจของท่านก็เต็มไปด้วยความปรารถนาอยากสัมผัสกับพลังอันยิ่งใหญ่นั้น ดวงอาทิตย์ เทพจักรพรรดิอัคคีคิดในใจเจ้าคือที่มาของพลังแห่งอัคคีทั้งปวง หากข้าได้ไปเยียบและดูดกลืนเปลวเพลิงของเจ้า ข้าจะกลายเป็นเทพเจ้าที่แข็งแกร่งที่สุด ด้วยความมุ่งมั่นอัคคีเทพจักรพรรดิก็ออกเดินทางสู่ดวงอาทิตย์ ใช้เวลาหลายพันปีในการฝ่าพายุสุริยะและการระเบิดของเปลวเพลิงที่รุนแรงเกินกว่าสิ่งมีชีวิตใดจะทนทานได้ จนกระทั่งท่านมาถึงใจกลางของดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเปลวเพลิงบริสุทธิ์ร้อนแรงถึงขีดสุด เมื่อยืนอยู่ที่นั้นร่างกายของอัคคีเทพจักรพรรดิก็แปรเปลี่ยนไป เปลวเพลิงแห่งดวงอาทิตย์ได้หลอมรวมกับพลังอำนาจของท่าน ทำให้ท่านกลายเป็นอัคคีเทพเจ้าที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม แต่การยืนหยัดอยู่กลางเปลวเพลิงที่ร้อนแรงที่สุดนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะทำได้โดยง่าย มันได้ทดสอบความเข้มแข็งของจิตวิญญาณและร่างกายของท่าน ในที่สุดข้าได้ยืนบนดวงอาทิตย์ อัคคีเทพจักรพรรดิประกาศก้อง เสียงของท่านก้องกังวานไปทั่วจักรวาล เปลวเพลิงที่แผ่ขยายจากท่านนั้นแผดเผาทุกสิ่งที่อยู่รอบข้างกลายเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครสามารถท้าทายได้ หลังจากการเดินทางนั้นอัคคีเทพจักรพรรดิก็ได้กลายเป็นเทพเจ้าผู้ปกครองเปลวเพลิงทั้งปวง ท่านได้กลับมายังจักรวาลและสร้างราชอาณาจักรอัคคีขึ้นกองทัพแห่งเปลวเพลิงของท่านนั้นไม่มีใครอาจทัดเทียมได้ มีทั้งเหล่าอสูรอัคคีและมังกรเพลิงที่รับใช้ท่าน แต่การยืนหยัดอยู่บนดวงอาทิตย์นั้นได้ทิ้งร่องรอยไว้ในจิตใจของเทพจักรพรรดิ ถึงแม้ว่าท่านจะกลายเป็นเทพเจ้าที่ทรงพลังที่สุด แต่ในส่วนลึกของจิตใจ ท่านรู้ว่าพลังนั้นมาพร้อมกับความรับผิดชอบและภาระที่หนักหน่วง ท่านจึงปกครองอาณาจักรอัคคีด้วยความยุติธรรม และใช้พลังแห่งเปลวเพลิงของตนเพื่อคุ้มครองสรรพสิ่งในจักรวาล และนี่คือเรื่องราวของอัคคีเทพจักรพรรดิเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้เคยท่องจักรวาลและไป เยียบดวงอาทิตย์มาแล้วหลังจากที่อัคคีเทพจักรพรรดิตัดสินใจท่องไปในจักรวาลเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายที่ทดสอบทั้งพลังและความตั้งใจของเขา ในการเดินทางไปสู่ดวงอาทิตย์ที่เขาปรารถนาจะพิชิตนั้นจักรวาลได้แผ่พลังแห่งความลึกลับเข้ามาขวางทางเขาไว้ อุปสรรคแรก ป่าห้วงมิติแห่งความว่างเปล่า จักรวาลไม่ได้เป็นเพียงแค่พื้นที่ว่างเปล่า แต่กลับเต็มไปด้วยมิติที่ซับซ้อนเมื่ออัคคีเทพจักรพรรดิเริ่มออกเดินทาง ท่านก็ต้องเผชิญกับป่าห้วงมิติแห่งความว่างเปล่า ซึ่งเป็นเขตแดนของมิติที่ว่างเปล่าและบิดเบี้ยวอยู่ทุกทิศทาง ทุกครั้งที่ท่านก้าวเท้าเข้าไปสภาพแวดล้อมรอบตัวก็เปลี่ยนแปลงทันที เส้นทางที่ชัดเจนเมื่อครู่ก็กลับกลายเป็นเส้นทางที่ซับซ้อนเหมือนกับเขาวงกต อัคคีเทพจักรพรรดิต้องใช้พลังของเปลวเพลิงสร้างสัญลักษณ์ขึ้นบนเส้นทางที่ท่านเดิน เพื่อป้องกันไม่ให้หลงทางแต่ความว่างเปล่าก็พยายามกลืนกินเปลวเพลิงเหล่านั้นพยายามดึงท่านกลับสู่จุดเริ่มต้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้การเดินทางยาวนานอย่างไม่คาดคิด อย่างไรก็ตามท่านใช้ความฉลาดและจิตใจที่แน่วแน่ จนสามารถฝ่าออกจากป่าห้วงมิติแห่งความว่างเปล่าได้ ท่านได้เรียนรู้ว่าความกลัวที่อยู่ในใจเป็นอุปสรรคที่แท้จริง การเผชิญหน้ากับมันด้วยความมุ่งมั่นคือวิธีที่จะเอาชนะ อุปสรรคที่สอง มหาพายุสุริยะ หลังจากผ่านพ้นป่าห้วงมิติท่านได้เข้าสู่เขตแดนของดวงดาวที่มีความร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเข้าใกล้ดวงอาทิตย์แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดหมายอัคคีเทพจักรพรรดิต้องเผชิญกับมหาพายุสุริยะ ที่ก่อตัวขึ้นอย่างรุนแรงพายุสุริยะนี้ประกอบไปด้วยกระแสพลังงานและเปลวเพลิงบริสุทธิ์ที่หมุนวนอยู่ด้วยความเร็วมหาศาล เปรียบเสมือนกำแพงอัคคีที่ไม่มีที่สิ้นสุด อัคคีเทพจักรพรรดิตัดสินใจเผชิญหน้ากับพายุสุริยะนี้ ท่านใช้พลังอำนาจของเปลวเพลิงแห่งตนสร้างเกราะป้องกันรอบกาย แต่กระแสพลังงานจากพายุสุริยะนั้นรุนแรงและไม่สามารถควบคุมได้ เกราะอัคคีของท่านถูกกัดกร่อนและแทบจะพังทลายทำให้ท่านต้องรวบรวมพลังทั้งหมดเพื่อสร้างเกราะขึ้นใหม่อีกครั้ง เมื่อพายุเริ่มค่อยๆสงบลงอัคคีเทพจักรพรรดิก็ได้สัมผัสถึงความลึกซึ้งของพลังสุริยะท่านได้เรียนรู้ที่จะควบคุมพลังนั้น รวมเข้ากับพลังแห่งเปลวเพลิงของตนเองจนสามารถฝ่าพายุสุริยะออกมาได้ ในที่สุดท่านก็ผ่านอุปสรรคนี้ด้วยการเปิดใจรับรู้และเชื่อมโยงกับพลังแห่งสุริยะ อุปสรรคที่สาม เทพพิทักษ์แห่งดวงอาทิตย์ เมื่ออัคคีเทพจักรพรรดิสามารถเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ได้ท่านพบว่าตนเองยังต้องเผชิญกับอุปสรรคสุดท้าย นั่นคือเทพพิทักษ์แห่งดวงดิธาสิ่งมีชีวิตทรงพลังที่เกิดจากเปลวเพลิงบริสุทธิ์ของดวงอาทิตย์ มีร่างกายที่ใหญ่โตและเปล่งประกายด้วยอัคคีที่ร้อนแรงดั่งดาวฤกษ์ เทพพิทักษ์เอ่ยขึ้นด้วยเสียงดังกึกก้อง ผู้ใดที่ปรารถนาจะยืนหยัดบนดวงอาทิตย์ต้องผ่านการทดสอบของข้า จากนั้นมันก็ปลดปล่อยเปลวเพลิงออกมาเป็นทะเลเพลิงที่เผาทุกสิ่งรอบข้าง อัคคีเทพจักรพรรดิต้องตอบโต้ด้วยพลังอัคคีของตนเองการปะทะกันของเปลวเพลิงทั้งสองเกิดขึ้นอย่างรุนแรง ดุจการต่อสู้ของเทพเจ้าแห่งไฟ การต่อสู้นี้ทดสอบทั้งพลังและจิตวิญญาณของอัคคีเทพจักรพรรดิแม้ว่าท่านจะเหนือกว่าในด้านพลังแต่เทพพิทักษ์ก็ไม่ยอมแพ้ และยังใช้กลยุทธ์ที่ทำให้อัคคีเทพจักรพรรดิต้องใช้สติปัญญาเพื่อโต้กลับ ในที่สุดท่านก็สามารถรวมพลังแห่งเปลวเพลิงของตนกับพลังของดวงอาทิตย์เข้าด้วยกันสร้างคลื่นอัคคีที่ทรงพลังจนสามารถเอาชนะเทพพิทักษ์ได้ หลังจากชัยชนะครั้งนี้เทพพิทักษ์คุกเข่าลงต่อหน้าอัคคีเทพจักรพรรดิและกล่าวว่าท่านคือผู้ที่คู่ควรกับดวงอาทิตย์ เชิญยืนหยัดและรับพลังแห่งมันไปเถิด ด้วยความมุ่งมั่นและการฝ่าฟันอุปสรรคทั้งสามอัคคีเทพจักรพรรดิก็สามารถยืนหยัดอยู่บนดวงอาทิตย์ และดูดกลืนพลังแห่งเปลวเพลิงนั้นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตนกลายเป็นเทพเจ้าที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล